ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก 1 ปีนะครับผ่านไปเนี่ยรถไฟฟ้านะครับทุกสาย 20 บาทยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง เตือนว่าอย่าทิ้งรถเมล์และขนส่งต่างจังหวัดก็อย่างที่เราทราบนะครับว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับอยู่มาเกิน 1 ปีแล้วนะครับถึงนะครับตอนนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินตอนนี้นะครับเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแต่ก็เป็นพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำแน่นอนครับนโยบายต่างๆที่ได้ทำเอาไว้ที่ได้พูดเอาไว้ยังไม่มีอะไรสำเร็จเป็นรูปธรรมให้ประชาชนได้จับต้องได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่ารัฐบาลสืบสันดานนะครับนำโดยนะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรจะสามารถทำตามนะครับนโยบายที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับนอกจากนะครับว่าวันนี้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลได้โดยการที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนและหักหลังต่อประชาชนหลังจากนี้นะครับก็คงต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถทำอะไรได้ตามที่พูดหรือสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยที่สำคัญคือทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อนะครับพวกพ้องของตัวเองนะครับจะมีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมโหฬารอีกหรือเปล่านะครับ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเป็นหนึ่งในนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งในปี 2566 โดยมีเป้าหมายนะครับโดยมี <coughs> ของพรรคเพื่อไทยนะครับรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเป็นหนึ่งในนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งในปี 256 โดยมีเป้าหมายคือการลดราคาค่าโดยสารไฟฟ้าทุกสายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้เหลือ 20 บาทตลอดสายและสามารถเดินทางข้ามสายได้ด้วยราคาเดียวคือ 20 บาทไม่ได้เสีย 2 ต่อเป็น 40 บาททั้งนี้นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินได้กล่าวเอาไว้ก่อนการตั้งว่าจะเจรจากับเอกชนเพื่อขอลดราคาให้จบได้ภายใน 3 เดือนสิ่งที่พรรคเพื่อไทยประกาศเอาไว้กับสาธารณชนข้างต้นมาจนถึงวันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทำไม่ได้โดยในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาลแพทองธารเมื่อวานนี้นะครับ 12 กันยายน 2567 เนี่ย สุรเชษฐ์นะครับปวีณสุรเชษฐ์ปวีณวงศ์วุฒินะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนร่วมอภิปรายว่าถึงแม้รัฐบาลของอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเคยกล่าวอ้างว่าทำนโยบายนี้สำเร็จแล้วจากการลดราคารถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงเหลือเพียง 20 บาทแต่ปัจจุบันการเดินทางข้ามระหว่าง2สายนี้ผู้โดยสารก็จะต้องเสียค่าโดยสาร2ต่อรวมเป็น 40 บาทไม่ใช่ 20 บาทอย่างที่รัฐบาลโฆษณาเอาไว้ ที่สำคัญก็คือนะครับรถไฟฟ้าสายที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากอย่างสายสีเขียวและสายสีน้ำเงินก็ยังไม่มีวี่แววว่ารัฐบาลจะเจรจาได้สำเร็จส่วนสายสีส้มที่คณะรัฐมนตรีเพิ่งลงนามสัญญาร่วมทุนกับเอกชนไปเมื่อไม่นานนี้ก็กำหนดราคาค่าโดยสารอยู่ที่17ถึง44 บาทไม่ได้เป็นไปตามนโยบาย 20 บาทตลอดสายนอกจากนี้เมื่อสำรวจถึงคำแถลงนโยบายในสมัยรัฐบาลของเศรษฐากลับพบว่าไม่มีการบรรจุนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเอาไว้ขณะที่การแถลงนโยบายของรัฐบาลแพทองธารในครั้งนี้มีการบรรจุนโยบายไว้เพียงว่าค่าโดยสารราคาเดียวตลอดสายแต่ไม่ได้ระบุราคาว่าเป็น 20 บาทซึ่งสะท้อนให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายอาจกลายเป็นนโยบายที่ทำไม่ได้แล้ว สุรเชษฐ์ยืนยันว่านะครับการลด ราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องคิดด้วยว่าราคาเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมการตั้งราคาแบบไร้หลักการและยึดติดกับตัวเลข 20 บาทนั้นแม้จะทำให้ยอดผู้ใช้เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ต้องคิดให้รอบคอบด้วยว่ารัฐจะแบกภาระนะครับการชำระหนี้รัฐจะแบกภาระการขาดทุนนะครับไหวหรือไม่และต้องนำเงินส่วนไหนมาแบกรับภาระหนี้ เวนคืนรถไฟฟ้ากลับมาเป็นของรัฐแนวทางแบบไม่เป็นทางการนะครับสุรเชษฐ์ชี้ให้เห็นต่อว่าเมื่อนะครับเป็นที่ชัดเจนแล้วว่านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทำไม่ได้แล้วสิ่งที่รัฐบาลแพทองธารน่าจะทำต่อไปในอนาคตก็คืออะไร บนเวทีนะครับ Vision of Thailand เมื่อเดือนก่อนอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้แสดงวิสัยทัศน์ว่ารัฐบาลควรเดินหน้าโครงการเดินหน้านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายต่อให้สำเร็จพร้อมเสนอแนวทางเวนคืนรถไฟฟ้าจากเอกชนกลับมาเป็นของรัฐเพื่อให้สามารถกำหนดราคาค่าโดยสารได้เองโดยควรตั้งกองทุนนะครับโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออุดหนุนค่าโดยสารรวมถึงการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดในเมืองในเขตเมือง เข้ามาสนับสนุนกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนี้ด้วยสุรเชษฐ์ชี้ว่าโดยหลักการหากฟังเผินๆก็น่าสนใจแต่ถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่ามีเรื่องที่น่าห่วงใยหลายประการกล่าวคือนะครับรัฐกำลังเปลี่ยนวิธีการบริหารรถไฟฟ้าของประเทศไทยจากเดิมที่ใช้แนวทางนะครับ PPP Net Cost นะครับหรือการร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชนมาตลอด 25 ปีนับตั้งแต่ปี 2542 เปลี่ยนมาเป็นเวนคืนและรัฐนำมาบริหารเองแน่นอนว่าทั้งสองแนวทางนะครับมีข้อดีและข้อเสียแต่รัฐไทยได้เลือกดำเนินการแนวทาง PPP Net Cost มาโดยตลอดถ้าจะเปลี่ยนแปลงใดๆก็ควรจะปักธงไว้ว่าจะรอให้สิ้นสุดสัญญาสัมปทานก่อนรอเวลาให้กิจการรถไฟฟ้ากลับมาเป็นของรัฐแล้วค่อยจ้างเอกชนมาเดินรถหรือเปิดให้มีการแข่งขันใหม่อย่างเป็นธรรม แม้ว่าจะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ใกล้เคียงความเป็นไปได้มากที่สุดเพราะจะหมดสัญญาสัมปทานในอีก5ปีแต่ก็มีอีกหลายสายที่ไม่ได้รอแค่5ปีอย่างเช่นสายสีส้มที่เพิ่งจะลงนามสัมปทาน30ปีกันไปนั่นก็คือสัญญาของรัฐซึ่งรัฐเองจะต้องรับผิดมีความรับผิดชอบต่อเนื่องกันไปไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงสัญญากลางคันเพราะการไม่รักษาสัญญาไม่ใช่เรื่องที่ดี จริงอยู่ว่านายใหญ่อาจสนิทกับนายทุนคุยกันได้แต่ก็มักจะแลกเปลี่ยนด้วยการใช้เงินภาษีของประชาชนรวมถึงการใช้หนี้ด้วยเงินภาษีของประชาชนอีกประการหนึ่งก็คือราคาเวนคืนเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมและต่อให้ได้ราคาที่เหมาะสมแล้วคำถามต่อไปคือรัฐจ่ายไหวหรือไม่นี่คือเรื่องที่ต้องนะครับคิดตึกตองให้ดีในหลักการแล้วการเวนคืนแม้จะไม่ผิดแต่ถ้ารัฐทำได้จริงจะย้อนแย้งกับนโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกำลังจะทำเรื่องการลดค่าทางด่วนประชาชนจะเกิดคำถามว่าสรุปแล้วรัฐบาลนี้จะใช้แนวทางใดกันแน่ระหว่างกอไก่เนี่ยเก็บเงินจากผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัวมาอุดหนุนผู้ใช้ระบบรถยนต์สาธารณะผ่านค่าธรรมเนียมรถติดหรือ 2. โฆษณาเรื่องการตลาด โฆษณาเรื่องของการลดราคาให้กับทั้งผู้ใช้รถส่วนตัวและผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วนำเงินภาษีของคนทั้งประเทศมาสนับสนุนผมจึงขอตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของรัฐบาลว่าเราจะไว้ใจรัฐบาลได้ไหมที่จะมาทำดีลใหญ่กลับนะครับลำจากแนวทางสัมปทานเดิมที่เคยทำมาโดยตลอดราคาค่าเวนคืนรถไฟฟ้าจะเหมาะสมหรือไม่และจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนอีกรอบหรือไม่ คิดนอกกรอบหลุดพ้นโลกคู่ขนานเมืองชนบทรถไฟฟ้ารถเมล์สุรเชษฐ์ปิดท้ายการอภิปรายด้วยการชี้ให้เห็นว่าปัญหาของระบบขนส่งในประเทศไทยที่เป็นดังโรคของคู่ขนานทั้งระหว่างเมืองกับชนบทและระหว่างรถเมล์กับรถไฟฟ้ารัฐบาลไม่ควรคิดแต่จะอุ้มรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครมากมายมหาศาลแต่ละเลยรถเมล์ละเลยนะครับหัวเมืองภูมิภาคละเลยประชาชนไปอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศแล้วปล่อยให้กรุงเทพคือประเทศไทยทุ่มเม็ดเงินลงไปอุดหนุนค่าก่อสร้างมากมายแล้วยังต้องตามไปอุดหนุนค่าโดยสารแบบนะครับมากเกินควรอีกรัฐบาลควรจะต้องคิดใหม่สร้างสมดุลให้ดีระหว่างเม็ดเงินที่ลงไปกับเป็นเส้นเลือดใหญ่และเส้นเลือดฝอยนะครับต้องออกแบบให้รถเมล์และรถไฟฟ้าทำงานร่วมกันเป็นระบบเดียวเพื่อสร้างระบบขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนไม่ใช่ปล่อยให้เป็นโลกคู่ขนานแบบที่ผ่านมาและกำลังจะหนักหนาขึ้นด้วยนโยบาย 20 บาทตลอดสายที่อุดหนุนแต่รถไฟฟ้าและแล้วละเลยนะครับระบบของรถเมล์ อำนาจงบประมาณและข้าราชการอยู่ในมือของพวกท่าน ช่วยกันคิดให้ดีว่านโยบายแบบใดที่จะสร้างให้ความเป็นธรรมให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ได้ดีที่สุดจะทำอย่างไรให้คนไทยท้องถิ่นนะครับเข้าถึงระบบ ขนส่งสาธารณะได้ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่ในแค่กรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นข้อมูลอย่างที่บอกว่าวันนี้นโยบายนะครับบอกว่าทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนแต่วัตถุประสงค์จริงๆเพื่อช่วยนายทุนหรือเปล่าต้องคิดถึงประเด็นนี้หนักๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ